หนึ่งแสดงได้ รับสงเคราะห์ ได้และไม่ได้ ในววิปากะนะวิปากะอ้าว สระอามาจากไหนอะ ในววิปากะนะวิปากะธรรมะธรรมา ผ่านเป็นอสังขตังขันธโตทเปตวา จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้า อายนะรูปมาโอสิบธรรมหนึ่งกิริยาเป็นมนาก็ครบสิบสองธาตุได้สิบสาม รูป ยี่สิบแปดได้โอสิบธรรมหนึ่งสิบเอ็ดและธรรมก็หมายถึงเจสิกสามห้ากันนิพพานด้วยนะสุขุมรูป แล้วก็กิริยาได้สองธาตุมโนธาตุกับ
มโน
มโนวิญญาณธาตุ รวมแล้วเป็นสิบสามโอสิบมโนธาตุมโนวิญญาณธาตุธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์นักเกอายนะนักเก ไม่ได้ปัญจวิญญาณธาตุห้า นัยเจ็ด สัมวิป กลับเก อธิโมกเขนะ อธิโมกเจสิกประกอบกับจิตเจ็ดสิบแปดจิตเจ็ดสิบแปดมีเจสิกประกอบเต็มเต็มห้าเอ็ดเว้นวิจิกิจฉาเอาอธิโมกออกหนึ่งจึงเหลือห้าสิบ เว้นอธิโมกวิจิกิจฉาได้กลับประธานบทเอาอธิโมกเข้าไป ก็เป็นจิตเจ็ดสิบแปดเจสิกห้าสิบเอ็ดเว้นวิจิกิจฉา ก็วิปกับจิตที่เหลือจากเจ็ดสิบแปดก็คือทวิปัญจวิญญาณแล้วก็ตามด้วยวิจิกิจฉาสัมยุจิตบาทตามด้วยรูปนิพพาน หากไม่ประกอบขันธธาตุเท่าไหร่จิต เจรูปมาครบขันธ์ห้าก็เป็นนักเกอายนะครบสิบสองก็เป็นนักเก คงเหลือแต่ วิญญาณธาตุทวิปัญจได้ห้าธาตุ วิจิกิจฉาเป็นมโนวินวินเจ็ดหักหกก็เหลือหนึ่งคือมโนธาตุมนะหนึ่งมโนธาตุในยะสิบเอ็ด สังสัมวิปเกหิจิอธิโมกเหมือนกัน อธิโมกเจสิกเป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุก็ต้องนับสงเคราะห์สังขารด้วยกันสังขารมีห้าสิบอธิโมกประกอบตายตัวหักแล้วหักเลย จากห้าสิบลบอธิโมกออกไปก็เหลือสี่สิบเก้าหาตัวประกอบของสังขารขันธ์เจสิกสี่สิบเก้า ก็คือจิตปิดจิตแปดสิบเก้าเวทนาสัญญาตามด้วยอธิโมกเจสิกแล้วเอาตัวประกอบมาแยกขันธธาตุส่วนสัมปยุต นามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หักสังขารขันธ์ออกไป ก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาวิญญาณ จิตแปดเก้าเป็นมนายนะเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดสังขารขันธ์บางส่วนก็คืออธิโมกเจตสิกธรรมายธรรมธาตุบางส่วนคืออธิโมกเจตสิกตามด้วยเวทนาสัญญา สังขารขันธ์เจสิกสี่สิบเก้าเป็นนามจิตเต็มเมื่อจิตเต็มแล้ววิปคำตอบเดียวเลยค่ะรูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบบางส่วนส่วนนี้
หนึ่ง
นัยยะสิบสี่วิปสังอสัง อธิโมกข์อธิโมกข์ประกอบกับจิตเจ็ดสิบแปดจิตเจ็ดสิบแปดเว้นทวิสิบวิจิกิจฉาสัมปยุตจิตหนึ่ง ตัวเว้นนั่นแหละมาเป็นทวิปก็คือทวิปัญจวิญญาณถ้าลงก็ลงจิตตุบาทถ้าไม่ขีดนะแล้วก็วิจิกิจฉาสัมปยุตจิตุบาท อธิโมกข์เป็นนามอย่างเดียววิปรูปเป็นนิพพานต่อ แล้วเอามานับสงเคราะห์ได้และไม่ได้นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตตเปตวาจิตเจรูปมาครบขันธ์ห้า อายนะรูปมาโอสิบธรรมหนึ่งจิตมาเป็นมนาครบสิบสองธาตุได้แค่สิบเจ็ดรูปมาโอสิบธรรมหนึ่งสิบเอ็ดทวิปัญจกับปัญจวิญญาณธาตุห้า วิจิกิจฉาสัมเป็นมโนวินรวมแล้วได้สิบเจ็ด ก็คือโอสิบวินหกเว้นมโนธาตุแล้วก็ธรรมธาตุ นับสงเคราะห์ไม่ได้อ่าขันเกิน <laughs> อาจารย์ขันเกินละ
ไม่ได้
นัยสิบสามอสังสัมวิปเกหิจิ อุเบกขาสหคเตหิธัมเมหิองค์ธรรมได้แก่อุเบกขาสหคตจิตห้าห้าเจสิกสี่หกเว้นเวทนาจิตเจเว้นเวก็ได้สัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ อายตนะอุเบกขาห้าห้าเป็นมนายตนะเจสิกสี่หกเป็นธรรมายตนะธาตุอุเบกขาห้าห้าได้วินหกเว้นกายวินเจสิกสี่หกเป็นธรรมจิตเจมาแล้วก็นับสงเคราะห์โอสิบสองเป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบตายตัวกันนอสี่หนึ่งเจ็ดบางส่วนเจสิกคาบสอง นัยหกสัมวิปเค หิจิ อธิโมกโขสัมยุตโตวิปยุตโตเราก็ต้องหาองค์ธรรม คืออธิโมกเจสิกหาตัวประกอบ จิตเจ็ดสิบแปด แล้วก็เจสิกเต็มห้าเอ็ดเว้นวิจิกิจฉาเอาอธิโมกออกหนึ่งเหลือห้าสิบเอาจิตเจ็ดสิบแปดเจสิกห้าสิบมาแยกขันธ์ธาตุ นามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หัก สังขารขันธ์ออกไปก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาวิญญาณ จิตเจ็ดสิบแปดเป็นมนายตนะจิตเจ็ดสิบแปดได้สองธาตุ ก็คือมโนธาตุกับมโนวิญญาณธาตุสังขารขันธ์บางส่วนจากห้าสิบเอาเวทนาสัญญาออกเหลือสี่สิบแปด ธรรมะธรรมธาตุบางส่วนยกไปเลยเจสิกห้าสิบเว้นอธิโมกข์วิจิกิจฉาอธิโมกข์เป็นนามนามวิปรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งไว้ก่อนนะวิญญาณธาตุมีเจ็ดหักไปสองใช้ไปสองก็เหลือห้า ก็คือปัญจวิญญาณธาตุห้า เจตสิกอ้าวขาดอีกแล้ว เจตสิกวิจิกิจฉา ไม่เข้าอธิโมกข์แน่นอนวิจิกิจฉาหนึ่งแล้วก็ส่วนนี้ นัยสาม นัยสามขันต่างอายตนะธาตุเหมือนสุขินทริเยนะ สุขเวนาเป็นเวนาขันธ์ธรรมายธรรมธาตุในวงกลมตัดเวนาทิ้งนับสงเคราะห์สัญญาสังขารสุขุมรูปนิพพาน นิพพานเป็นอสังขตังขันธโตจะเปตวาสุขุมรูปเป็นรูปขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์สังขารเป็นสังขารขันธ์ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุ อ่าภิกษุ นับสงเคราะห์ได้ นะเป็นอสังไปแล้ว
อ๋อ
ดอกดอกจันสามหนึ่งหนึ่งคำตอบถูกนะถามไม่ถูก
เขียนผิด
นัยเก้าสัมสัมกลับเก นัยเก้าคำตอบเดียวกันนัยหกนะส่วนสัมปยุตคำตอบเดียวกันนะถ้าผิดจากตรงนี้ก็ไม่ใช่ถูกไหมถูก
ถูก
คำเขาคิดเหมือนกันนะคิดเหมือนกันแต่ว่าตั้งคนละรูปแบบเท่านั้นเอง อธิโมก อธิโมกเขนะของธรรมคืออธิโมกเจสิกประกอบกับจิตเจ็ดสิบแปดเจตสิกเต็มห้าเอ็ดเว้นวิจิกิจฉาเอาอธิโมกออกหนึ่งเหลือห้าสิบเว้นวิจิอธิโมกวิจิกิจฉาได้เยธรรมาหลังคือบทนิเทศอธิโมก ถามอธิโมกประกอบขันธธาตุได้เท่าไหร่ก็เอาจิตเจ็ดสิบแปดเจตสิกห้าสิบมาแยกขันธธาตุนามประกอบก็ได้มีสี่ขันธ์หัก สังขารขันธ์ออกไปก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาวิญญาณจิตเจ็ดสิบแปดเป็นมนายตนะจิตเจ็ดสิบแปดเว้นวิสิบไปนะ เว้นมีห้าธาตุเพราะฉะนั้นตัวเขาได้สองธาตุคือมโนธาตุมโนวิญญาณธาตุสังขารขันธ์สังขารขันธ์บางส่วนจากห้าสิบเอาเวทนาสัญญาออกเหลือสี่สิบแปดธรรมายธรรมธาตุบางส่วนยกค่ะเจตสิกห้าสิบเว้นอธิโมกวิจิกิจฉาเนี่ยคำตอบเดียวกันนะวิธีการคิดก็เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้ไปคิดอยู่ข้างบน อันนี้ฝั่ง นัยแปดวิป สังนัตถิ อธิโมก อธิโมกถ้าเราจะหาวิปเราหาตัวประกอบก่อน อธิโมกประกอบกับจิตเจ็ดสิบแปด เว้นตัวเว้นนั่นแหละมาเป็นตัววิปจิตเจ็ดสิบแปดก็วิปกับทวิปัญจวิญญาณวิจิกิจฉาสัมยุติบาทตามด้วยรูปนิพพาน นัยแปดสังนัตถิ อปมาเนหิธัมเมหิ องค์ธรรมคือโลกุตระจิตแปดเจตสิกสามองค์นิพพาน ก็ไม่ประกอบกับจิตที่เหลือก็คือโลกิยะ จิตหมดแล้วก็ตามด้วยจิตตุบาทได้เลยมีนิพพานก็ได้แค่นี้ค่ะสามนัตถิ นัยสิบสองสัมสังอสัง อธิโมกเขนะ อธิโมกประกอบกับจิตเจ็ดสิบแปดเจตสิกเต็มห้าเอ็ดเว้นวิจิกิจฉาเอาอธิโมกออกหนึ่งเหลือห้าสิบ เว้นอธิโมกวิจิกิจฉาได้ แล้วก็เอามานับสงเคราะห์จิตเจ็ดสิบแปดเจตสิกห้าสิบ มานับสงเคราะห์ได้นับได้นับสงเคราะห์ได้จิตกับเจก็ได้นามขันธ์สี่ อายตนะจิตเจ็ดสิบแปดเป็นมนายตนะเจตสิกห้าสิบเป็นธรรมายตนะได้สองธาตุได้สาม จิตเจ็ดสิบแปดเว้นวิสิบไปเขาได้สองธาตุคือมโนธาตุกับมโนวิญญาณธาตุเจตสิกห้าสิบเป็นธรรมธาตุได้ธาตุสาม นับสงเคราะห์ไม่ได้รูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุได้ละสามก็ได้สิบห้าโอสิบปัญจวิญญาณธาตุห้าได้เลย นัยสอง ปริเทเวนะสัทธารมเป็นรูปขันธ์เป็นสัทธายนะสัทธธาตุธรรมที่พระองค์ทรงแสดงสำหรับรูปคือขันธ์เหมือนอายตนะธาตุต่าง รูปมียี่สิบแปดก็ต้องนับสงเคราะห์ รูปยี่สิบเจ็ดเว้นสัทธารมณ์ถ้านับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นรูปขันธ์โอสิบเอ็ดในนี้ได้โอเก้าเว้นสัทธายตนะ สุขุมรูปเป็นธรรมายตนะ อันนี้อะไรอะ อะไรอะ
สัทธายตนะ
รูปโอสิบเอ็ดในนี้ได้โอเก้าเว้นสัทธธาตุสุขุมรูปเป็นธรรมธาตุถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธธาตุเท่าไหร่ขันธ์มีห้าได้แล้ว หนึ่งไม่ได้นามขันธ์สี่อายตนะได้แล้วสิบไม่ได้สองก็คือตัวเขาเองหรือตัวเว้นนะคะสัทธายตนะบวกด้วยจิตก็คือมนายตนะ ธาตุทั้งหมดมีสิบแปดได้แล้วสิบไม่ได้แปดก็คือตัวเขาเองนะสัทธธาตุบวกด้วยวิญญาณธาตุเจ็ดบวกด้วยจิตในยสิบวิวิป <coughs> กลับเก สวิตกเกหิธัมเมหิตรงนำคือสวิตกจิตห้าห้าเจสิกห้าเอ็ดเว้นวิตก เพราะฉะนั้นก็วิปกับใช้อวิตกจิตตุบาทได้เลยนะตามด้วยรูปนิพพาน เยธรรมาหลังก็คือสวิตกจิตตุบาทก็คือห้าห้าบวกห้าสองเป็น เป็นนามนามวิกรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งไว้วิญญาณธาตุมีเจ็ดสวิตกะได้กี่ธาตุสองธาตุใช่ไหม ได้มโนธาตุกับมโนวิญญาณธาตุวินเจ็ดหักสองก็เหลือห้า ก็คือปัญจวิญญาณธาตุห้าเจสิกครบแล้วก็เหลือเฉพาะสุขุมรูปนิพพาน ในห้า ขันธธาตุต่างกลับประธานบท อธิโมกเขนะอธิโมกเกสิกเป็นสังขารขันธ์ธรรมาธรรมธาตุเจอย่างเดียวเจอย่างเดียวเยธรรมาแรกต้องเป็นจิตแปดเก้าโอสิบสองนับสองข้อลงมาโอสิบสองเป็นรูปขันธ์จิตแปดเก้าเป็นวิญญาณขันธ์โอสิบสองเป็นโอสิบจิตแปดเก้าเป็นมนายนะโอสิบสองเป็นโอสิบจิตแปดเก้าเป็นวิญญาณธาตุเจ็ดปรมัตถธรรมที่เหลือจากจิตและรูปมาเป็นเยหลัง ก็คือเหลือเจสิกนิพพานมาได้หมดเลยเวทนาสัญญาสังขารนิพพานถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธธาตุเท่าไหร่คำตอบอยู่เยธรรมาแรก สองสิบเอ็ดสิบเจ็ดในคำตอบ ในยสี่ขันธธาตุเหมือนกับประธานบท ตรงนี้ลืมลูกศรเนาะ อธิโมกเขนะอธิโมกเจตสิก เป็นสังขารขันธ์ธรรมาธรรมธาตุ
ลูกศร
ประกอบ ประกอบตายตัว หักแล้วหักเลย จากสังขารห้าสิบ ก็เหลือ สี่สิบเก้าเว้นอธิโมก จึงจะเป็นสังขารขันธ์ธรรมาธรรมธาตุได้เหมือนบทนิเทศเยธรรมาหลังคือบทนิเทศก็คืออธิโมกถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธธาตุเท่าไหร่คำตอบก็คือสังขารขันธ์หนึ่งธรรมายตนะหนึ่งธรรมธาตุหนึ่ง ในยสิบ อธิโมกอธิโมกเกสิก ตรงนี้ต้องเขียนตัวประกอบเนาะมันจะเข้าใจมาก จะเข้าใจว่าจิตที่เหลือก็คือทวิปัญจวิญญาณ
ต้องจิต
ตรงนี้ก็จิตเจ็ดสิบแปดไม่ประกอบกับทวิปัญจวิญญาณแล้วก็ วิจิกิจฉาสัมปยุตจิตตุบาทตามด้วยรูปนิพพาน
สี่สิบ
วิจิกิจฉาสัม หนึ่ง รูปนิพพาน นะตัวเว้นมาเป็นตัววิแต่ว่าไม่ลงตัวเลขเท่านั้นเองลงทวิปัญจวิญญาณจิตุบาท เยอรมันหลังของนัยสิบเขาใช้สาธิโมกเจ็ดสิบแปดจิตุบาทก็คือจิตเจ็ดสิบเจสิกเต็มเต็มก็คือห้าเอ็ดเว้นวิจิกิจฉา เพราะฉะนั้นสาธิโมกเจ็ดสิบแปดจิตุบาทเป็นนามนามมีรูปขันธ์หนึ่งโอสิบธาตุโอสิบใส่เลขหนึ่งวิญญาณธาตุมีเจ็ดใช้ไปเจ็ดสิบแปดใช้ไปสองธาตุ ก็เลยเหลือห้าธาตุก็คือตัวนี้แหละปัญจวิญญาณธาตุห้า เจตสิกเหลือหนึ่งที่อยู่ในนี้วิจิกิจฉาสัมยุตจิตหนึ่ง แล้วก็สุขุมรูปนิพพาน นัยสิบสามธรรมายตเนนะนัยสิบสามอธิโมกข์แสดงไม่ได้ ก็เลยเอาธรรมายตนะมาแสดงแทนธรรมายตนะธรรมธาตุองค์ธรรมเดียวกันคือเจสิกห้าสองสุขุมรูปสิบหกนิพพาน สุขุมรูปสิบหกเป็นรูปขันธ์เจสิกห้าสองเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์
อ่ามันมันทนไม่ได้หมายถึงว่ามันเย็นมันลงหัวใช่ไหม
คือมันแบบ
ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุ
มันเย็นเท่าไหร่ก็เท่านั้นมันไม่สามารถที่จะแบบ
ขันธ์ต่าง
อย่างเราใช้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมันก็ยังเย็นเท่านี้
เยธรรมาก็ต้อง มีรูปมีธรรมเยธรรมามันก็ต้องเป็นจิตแปด
เย็นเท่านี้
อืม
เก้าจิตแปดเก้าหาตัวประกอบคือเจสิกห้าสอง
คือมันไม่เย็นพูดง่าย
คือมันเย็นแบบ
แล้วเอาไปแยกขันธ์ธาตุก็ได้ขันธ์สามคือเวทนาสัญญาสังขาร
มันควบคุมไม่ได้ เราต้องต้องการให้เย็นน้อยก็ทำไม่ได้
เจสิกห้าสองเป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ให้ยกไปใส่บางส่วน
ๆอ๋อต้องการให้เย็นน้อย
อืม
อ๋อโอเค
ธรรมายธรรมธาตุบางส่วนคือเจสิกห้าสองจิตแปดเก้าเป็นนามจิตเต็มวิบกับรูปขันธ์หนึ่งโอสิบโอสิบบางส่วนสุดนิด